งานก่อสร้างเนี่ยไม่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งเรื่องของคุณภาพงานและเรื่องของระยะเวลาการทำงานหรือเรื่องของ cost ก็ตามนะครับผมมีการคลาดเคลื่อนเล็กน้อยนะครับแต่ต้องอยู่ในคุณภาพที่รับได้เช่น งานก่อสร้างเนี่ยคุณจะหวังว่าให้งานทุกอย่างเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมบอกเลยว่าไปไม่ได้เต็มที่คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยี่ยมแล้วนะครับเพราะว่าอะไรงานก่อสร้างมันคืองานมือคนเนาะมนุษย์เราเนี่ยมีความผิดพลาดคลาดเคลื่อนได้คุณจบงานมาอย่างเงี้ยเป็นมนุษย์จบงานมาอ้าวโอเคมี defect สี ถูกไหมก็เห็นไหมครับผมงานก่อสร้างก็จะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ละทีนี้ก็คือมาเก็บงานให้มันสวยงามมากขึ้นนะครับให้มันเพิ่มจาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เก้าสิบห้า เป็น เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือหลักการงานก่อสร้างนะครับผมเนาะหรือแบบเรื่อง cost เนี่ยคือโอเคคุณตั้ง budget ไว้เท่านี้บาทนะครับแต่ด้านงานจริงเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมายกตัวอย่างเช่นว่าเฮ้ยโอ้โหทำไปทำมานะครับผมแยกพื้นแยกอะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ยอ้าวกลายเป็นว่าหลังคาเพื่อนบ้านแตกเนาะเพราะเศษอะไรไปหล่นเพราะหลังคามันเก่าแล้วต้องซ่อมแซมให้เขาอีกอันนี้คือ cost ที่มันจะเพิ่มมากขึ้นจากงบประมาณที่มันตั้งไว้แต่ว่าจะไม่เยอะถ้าเกิดว่าคุณในมืออาชีพที่เขาช่วยเหลือดูว่าเฮ้ย cost จริงๆเนี่ยความเสี่ยงต่างๆเนี่ยมันคือเท่าไหร่นะครับผมหรือเรื่องของระยะเวลาเนี่ยบางทีเนี่ยสภาพอากาศที่ผลการทำงานนะครับอย่างวันนี้เนี่ยช่วงนี้ฝนตกเยอะถูกไหมฝนตกเยอะปุ๊บเนี่ยเกิดอะไรขึ้นงานเดินช้าหน่อยเพราะว่าอะไรฝนตกช่างทาสีไม่ได้ถูกไหมครับเก็บสีไม่ได้เพราะถ้าเกิดเก็บสีช่วงฝนตกเนี่ยรับรองว่าหลุดรอดแน่นอนไม่คุ้มกันนะครับผมคือผมเร่งให้เสร็จเร็วได้นะแต่บ้านคุณจะเน่า เนาะอยู่ไปแป๊บเดียวเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยเอาละสีเริ่มลอกล่อนละอันนี้คือข้อจำกัดของหน้างานนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการทุกอย่างเนี่ย ดีที่สุดเนี่ยไม่มีนะครับผมงานก่อสร้างต้อง balance ทั้งสามฝ่ายทั้ง cost quality และ time ต้อง balance ทุกอย่างให้มันอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้บ้างสุดนะครับผมในคุณภาพที่รับได้เวลาพอเหมาะ cost ที่ไปต่อได้ทั้งเจ้าของบ้านและผู้รับเหมานะครับถึงจะเป็นการทำงานรีโนเวทที่ดีที่สุดนะครับผมเนาะ